มาซักผ้ากันค่ะ ในวันซักผ้าทำไมถึงร่าเริงได้แบบ ต้องเล่าก่อนนะแก
นี้
หนูจีนเป็นครูสอนเต้น และสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือคราบเหงื่อแบคทีเรียกลิ่นไม่พึงประสงค์ตามเสื้อผ้าคือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอะสบายใจได้หายห่วงเพราะมีผลิตภัณฑ์ซักผ้า
แต่
A-Sei หอมสดชื่นจากธรรมชาติซักสะอาดอย่างอ่อนสะอาดอย่างปลอดภัยด้วยพลังเอนไซม์จากธรรมชาติสลายคราบฝังลึกจนคราบเหงื่อแบคทีเรียคราบมันคราบอาหาร
สะอาดโยน
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังจากซักผ้าด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้า A-Sei แล้วคราบสกปรกจะหายไปไหม
ใช้ได้ทั้งซักมือและซักเครื่องจะผ้าขาวหรือผ้าสีก็ได้ หนูจีนซักเครื่องก็ใช้เหมือนน้ำยาซักผ้าทั่วไปเลยแก เจ็ดสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ เก้า ลิตร ผ้า สามสิบ และด้วยความที่ผลิตจากส่วนผสมออร์แกนิกเลยปลอดภัยผ่านการทดสอบ
ชิ้น
อย. ผลรับรองไม่แพ้ไม่ระคายเคืองจาก ดี อาร์ ซี ผ่านการรับรองฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานยุโรปจากเบทาปลอดภัยแม้เด็กและสัตว์เลี้ยงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
โก
กลิ่นหอมซากุระอ่อนๆกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์มอบความหอมให้เสื้อผ้า
หอมกลิ่นซากุระ
หอมสดชื่นจากธรรมชาติซักสะอาดอย่างอ่อนโยนด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้า A-Sei ที่ตะกร้าด้านล่างหรือมีทั้งบ้านตอกตอกบ้านส้มและบ้านม่วงเลยนะคะ
กดเซ